พี่น้องบางระกำวันนี้ต้องได้สีซอกับแอนอรดีนะคะ
ครับผม
ทั้งหมดจัดแถว
หัวหายแล้วติหัวหายแล้ว
ตกสวรรค์แล้วเหรอ
<laughs>
โอ้
โอ้
ยขอบพระคุณค่ะ
มาแล้ว
ค่ะ อะไรนะคะ จากนครสวรรค์เหรอคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ บุญรักษาบูติกขอบพระคุณค่ะ มันมีโอกาสสุขกว่านี้ไหมคะ
<laughs> เอาละ
ว้า มาให้กำลังใจนะคะเป็นแฟนคลับบ้าน AB
ครับ
นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะพี่สาวขอบพระคุณค่ะ
สุกแล้วบัดนี้
ขอบพระคุณค่ะพวกเธอก็ยืนไหว้เขาก็หยิบยื่นมาให้ เห็นไหม ดูไว้นะคะใครตั้งใจทำงานวันนี้คือแบบเดี๋ยวโบนัสปีใหม่มันจะออกแล้วนะคะ ยิ้มเข้าไว้นะ โอเคทั้งหมดจัดแถว ซ้ายหัน อะไรนะ ไม่เมื่อกี้ที่จะ ตอนที่จะหันน่ะ ซ้ายหัน
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ฮะ
ฮะ
เคยเป็นอาหารมาก่อนครับ
โอ้โห อย่าบอกว่าทั้งแถวเลยนะน่ะ
คนสุดท้ายใช่
โอ้โห
อยู่ในวัดอยู่ในว่าได้ดิ ไม่ต้องเปิดนี่สามทหารเสือเลยเหรอ โอ้ โอเคแล้วข้างหน้าเป็นอะไรเป็นเมียทหารเหรอ อ๋อ
เมียเราปะพ่อ
โอเค สายหัน โอเคเดี๋ยวจะพาทุกท่าน
หันแล้ว
ข้างขวากำคันซอกำคันซอ กำหลวมหลวม อะไร
เอีย
แม่ไม่ต้องเขินหรอกขนาดนี้แล้ว หนูจะ31แล้วหนูก็เพิ่งกล้าเล่นนี่แหละ แต่ก่อนก็ไม่กล้าไง กำ น้องแอนกำบ่อย แม่มีคนกำบ่อยกว่าหนูอีก8 คน ทั้งหมดจัดแถว ขวาหัน โอ้ยพี่เขาจับกล้องขึ้นมาถ่ายเยอะเลย ดูสิ
ใกล้แล้วใกล้แล้วยิ้มสวยๆ
ให้เวฟไปอยู่ตรงนี้เอา
เดี๋ยว
มาดูน้องเวฟ
แม่สีมันต้องใกล้ขนาดนี้มั้ย
เราจะสลับฝะฮะ อย่าไปเล่นด้วยนะเนี่ยคิดจริงนะเนี่ย โดนนะเนี่ย พ่อปืนใหญ่ไปเป็นสีหนาวดิ
<laughs>
ทหารกับทหารเด้อ
เออ
สรุปแล้วทหารกระบอกใหญ่กว่าไอ้เวฟอีก
ไม่กล้าสู้เลย ฮะ free size
เสียงสะออนยามนอนยามนั่งเสียง